การคอร์รัปชันในองค์การบริหารส่วนตำบลบางแห่ง 1. ฮั้วประมูลโครงการก่อสร้าง อบต.บางแห่งสมรู้ร่วมคิดกับผู้รับเหมาจัดประมูลแบบล็อกผลล่วงหน้า ทำให้ราคาสูงเกินจริงงาน ที่ได้คุณภาพต่ำ และสิ้นเปลืองงบประมาณประชาชน 2. เบิกจ่ายงบประมาณเกินจริง มีการทำเอกสารเท็จเบิกค่าใช้จ่ายสูงกว่าความเป็นจริง เช่น ค่าวัสดุค่าจัดกิจกรรม หรือค่าเดินทางส่วนต่างถูกนำไปเข้ากระเป๋าส่วนตัว 3. จ้างงานคนใกล้ชิด บางพื้นที่แต่งตั้งญาติหรือพวกพ้องรับตำแหน่ง และรับเหมางานแม้ขาดความสามารถส่งผลให้คุณภาพโครงการไม่ตรงตามเป้าหมาย 4. เรียกรับสินบนเพื่อให้บริการ เจ้าหน้าที่บางคนเรียกรับเงินใต้โต๊ะเพื่อเร่งรัด หรืออนุมัติบริการต่างๆ เช่นออกใบอนุญาตก่อสร้าง หรือจัดสรรงบสาธารณูปโภค 5. ใช้ทรัพย์สินราชการในทางส่วนตัว ยานพาหนะเครื่องจักรหรือทรัพยากรของอบต.บางแห่ง ถูกนำไปใช้เพื่อธุรกิจครอบครัวหรือใช้ส่วนตัวอย่างผิดกฎหมาย 6. บิดเบือนโครงการเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง บางโครงการมุ่งเน้นแต่พื้นที่ที่สนับสนุนตนเองเพื่อซื้อใจประชาชน และสร้างคะแนนนิยม ทำให้การพัฒนาไม่ทั่วถึง 7. ปกปิดข้อมูลและไม่เปิดเผยความโปร่งใส งบประมาณรายรับรายจ่ายหรือผลตรวจสอบ ไม่ถูกเปิดเผยทำให้ชาวบ้านไม่สามารถติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณได้